เป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะแบบสายร็อกอะคนละโทนกับ เอ JP หนึ่งห้าศูนย์ ที่เราเคยลองกันเลยนะ
ครับ ครับผมคนละโทนกันเลยดำใหญ่มาเชียร์
Music Arms.
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันแล้วกับการเป็นสินค้าของเทมสิงอาร์มครับ
สวัสดีครับ แนทครับ
ครับผมส่วนตัวผมถามก่อนก่อนจะเข้าเรื่อง พี่มีความรู้สึกยังไงกับแบรนด์ Sterling
ชอบเพราะเคยซื้อ คือชอบอ่ะเออแค่นั้นอ่ะมันดีอ่ะ
คือ คือจุดเด่นของมันเลยที่ผมเห็นนะคือมันมีความรู้สึกมันกระทัดรัด
ใช่
แปลกมากผมมองว่ากีตาร์ที่มันดูทรงกระทัดรัดแบบนี้มันต้องเหมาะกับคนตัวเล็ก
ใช่ครับ
ไม่เลยจอห์นปิตุชชี่ถือโคตรเท่เลยบางทีผมเคยคิดนะว่าจอห์นปิตุชชี่ที่มันกล้ามใหญ่เพราะมันซ้อมกีตาร์เยอะ
เปล่าเขาเขาเขาออกกำลังกายของเขาแหละอะไรเงี้ยเออ
เด็กๆเด็กๆเด็ก เด็กๆพี่แม่งปั่นเยอะๆแม่งกล้ามขึ้นเออมาครับผม มาเข้าเรื่องดีกว่าพี่ตัวนี้เนี่ยก็คือมาพร้อมกับ นี่เลยฟอยล์โรสที่เห็นชัดๆเลยผมติดเลยว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราทำไปเนี่ย
ใช่ครับ
Sterling เนี่ยเขาจะทำมาเป็นแบบว่าไม่มีฟอยล์โรส
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้มีมามีฟอยล์โรสเว้ย
ใช่มันก็
เออ
based on เหมือนเดิมมาจาก Music Man JP สิบหก
อ๋อสิบหกโอเคถ้างั้นไปดู
ใช่แล้ว
Spec กันเลยดีกว่า
ครับผม
แค่ชื่อไม้ body ก็เดือดแล้วอะไรเหรอ
มันคือแอฟริกันมะฮอกกานี
อืมดำใหญ่มาเชียว
โอ้โหมันไปขุดมาจากในป่าไงแอฟริกัน ก็คือแบบเป็นเป็นอีกอีกอีกพันหนึ่งของไม้มะฮอกอะครับก็คือ
ครับ
ก็คือใช้ทำเครื่องดนตรีกันแล้วก็
ผมอยากจะรู้ว่ามันจะใหญ่มันจะหนาขนาดไหนผมอยากจะรู้
ก็ต้องไปลองอะแหละอ่า
ได้เดี๋ยวไปลองเออแล้วก็อะไรอีกจุดเด่นของเขาอีกพี่
ก็คือคอนี่เป็น roasted ครับผม
ครับ
อ่าแต่ว่าตัวเนี้ยก็จุดเด่นหลักๆมันก็คือเรื่องของ Floyd Rose อะ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งก็เลียนแบบรุ่นใหญ่มาเลยแหละว่า JP-16 เป็น Floyd Rose ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น Floyd Rose เช่นกัน
อืม
ก็คือจะมีการ reseat ดึงข้างหลังได้
ครับครับ
ก็คือที่ทำให้ดูมาต้นต้นคลิปใช่แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนกับ
แว้วว้าว
นี่
อุ๊ย
มี boost ตรงนี้
ครับผม แต่อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปที่จุดเด่นที่ผมเห็นชัดๆเลยผมชอบตรงนี้
คือ
นี่
อ๋อ
อ่าเนี่ย
ไอ้เจ้านี่เหรอ
ขันคอ
อ่าคือในซีรีส์ของ เจ พี เนี่ยแล้วก็ Music Man หรือว่า Sterling ทั่วไปค่อนข้างจะตั้งคอง่ายก็คือขันคอจากตรงนี้
คือมันแจ๋วเพราะว่าบางตัวมันต้องหาต้องหาตัว L ใช่ไหม
อ่าเราอาจจะต้องใช้หกเหลี่ยมหรือใช้อะไรที่แบบ
เออ
ถ้าเป็นกีตาร์เราต้องหาหกเหลี่ยมนะอันนี้เอาไขควงเล็กๆอ่ะ
ใช่
ขันได้เลย
อืมใช่เอาเอาลิ้นยัดเข้าไปแล้วบิดอย่างนี้ก็ได้
มันมีแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ
เอ้ยอย่าแต่แต่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นชัดๆพี่
มันก็ไม่น่าจะใช่ อืม
ข้างหลังมันใส่ฐานนี่
อ่าใช่ครับก็คือวงเลี้ยงเลี้ยงวงจร boost นั่นเอง
เดาได้เลยว่ามันต้องโหด
ใช่ครับ
เดาเลยมันต้องโหดป่ะไปดูเสียงคลีนก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไง
ครับ
อุ้ยพี่เสียงคลีน ผมว่าตัวนี้มันออกไปทางออกไปทางดุร้ายนิดนิดหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เออผมว่ามันจะไม่เหมือนกับพวก เจ พี อ่าหกสิบ เจพี
อ่า เจพีหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เพราะเพราะอันนี้แบบมาฮอก
จะดู
ล้วนๆเลย
เออ
คอแล้วถูดหนานะเสียงหนา
เนอะเออมีความรู้สึกว่ามันดูหนากว่าดูโหดร้ายกว่าตัวก่อนๆมาไปฟูเสียงอีนี่มันดีกว่าเสียงแตก
ๆครับ เสียงแตก
โอ้โหพี่มันมันแรงขนาดนี้วะ
อืม
<laughs> โอ้มันเดือดมาก
อันเนี้ยมันจะเป็นคนละโทนกับ เอ เจ พี หนึ่งห้าศูนย์ที่เราเคยลองกันเลยนะ
ครับ ครับผมคนละโทนกันเลยหนึ่งหกศูนย์นะกับหนึ่งห้าศูนย์นะอย่าอย่าอย่าเพิ่งงงกันนะ
อันเนี้ยมันดุ
เออมันจะดุ
มันให้ sound ที่ค่อนข้างจะดุเลยแบบเป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างจะแบบสายร็อกอ่ะ
อืมครับผมก็ประมาณนี้ไปดูบูธกันบ้างดีกว่าว่าบูธให้เสียงเป็นแบบไหน
ครับผม
โอ้โหพี่ยิ่ง boost ยิ่งเดือด
ลั่นยิ่ง boost ยิ่งลั่น
ยิ่ง boost ยิ่งลั่นเออคือผมว่ามันมีความสากที่อู้มันไป metal เลยอ่ะ
ด้วย Spec มันอะ
เออมีความสาก set sound ดีๆ
ก็เหมือนเหมือนยิ่งในชุดหลังๆของ Dream Theater อ่ะก็คือแบบ
ครับ
sound ค่อนข้างจะ metal ขึ้นอ่ะแน่นอนก็คือน่าจะเป็น
ใช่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 
Spec ที่จอห์นค่อนข้างจะต้องการ
ครับผม
ครับผม
ประมาณนี้พี่แนทสรุปหน่อยพี่ว่าตัวนี้ความรู้สึกพี่เล่นเป็นอย่างไร
ครับผม สำหรับคนที่ชอบกีตาร์ร็อกอ่ะแล้วก็ชอบเล่นคันโยกอ่ะผมเชียร์นะเพราะว่าผมชอบเรื่องของคันโยกคือคันโยกตัวนี้มันโยกค่อนข้างนิ่มเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างเงี้ยแล้วก็พอ
อืม อืม
release ดึง
ครับ
คือมันแบบมันไม่แข็งอ่ะแบบเรากดได้ถึงนี่เลย
อืม
ซึ่งทำให้ดูไปแล้วข้างในว่ามันแบบเฮ้ยมันโยกได้ขนาดนี้เลย
ครับ นะประมาณนี้อันนี้คือความความในใจพี่
เออก็คือเหมือนกับว่าอยากจะบอกว่าคนที่ชอบจอห์นแล้วก็ชอบเล่น
อะไรมันจะลึกเออ
Floyd Rose ด้วยตัวเนี้ยไม่น่าพลาด
ผมก็ชอบจอนพี่แต่ผมไม่มีจอนผมไว้ตั้งนานไม่ขึ้น
ก็ไปตัดออกเพราะมันก็สั้นนี่เพราะคุณเอ้ยอ๋อเหรอ
มันไม่มีไง เออสรุปเลยนะเอาง่ายๆเลย Sterling JP หนึ่งหกศูนย์ตัวนี้เนี่ยให้
ครับ
sound ที่ดูเดือดเลือดสาด
ใช่ครับ
แบบว่าสาก เถื่อนเออผมให้ความจัดกับความอย่างนั้นเลยดีกว่า
ใช่ คลีนใหญ่
clean ใหญ่เพราะว่าแอฟริกา
ใช่ครับ
มาฮอกนี อ่ะยังไงก็ขอฝากด้วยครับกับ Sterling JP หนึ่งหกศูนย์
ครับผม
นะจ๊ะยังไงผมกับพี่นัทวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ